สวัสดีครับ แฟนๆ เอส เอฟ ครับอ่าผมเจมีไนน์นะครับ
โย่ ผมวินนี่ครับ
ผมพร้อมครับ
ชอบที่สุดของเรื่องเลยนะ ชอบมากชอบแบบอยากไปทำตามเลย ผมชอบหนวดของปัวโร
แล้วอยากไปทำตามด้วย
อยากไปทำตาม เดี๋ยวกลับไปปลูกหนวดเลย
ผมชอบเด็กที่มันเป็นลูกไอ้คนคนหนึ่งอะลูกหมออะมันดู
อ่า
อ่าดูฉลาด
แบบมันดูฉลาดดี
เอาจริงผมก็ชอบเด็กนะ เป็นเด็กฉลาดแล้วก็ชอบอ่านหนังสืออะอยากเป็นเหมือนเด็กคนนั้นครับ
ชอบตอนเฉลยที่สุด เพราะว่าแบบมันดึงอารมณ์แบบว่าแบบให้เราแบบว้าวแบบเฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
สมมติคุณไขคดีได้
ฮะ
คุณจะพูดคำว่าอะไรครับ
ยูเลกา
อะไรนะ
ยูเลกาไง
แปลว่าอะไร
คืออะไร
ก็แบบว่าคิดออกแล้ว
มันแน่นอนอยู่แล้ว
นี
เน่่
สามสองหนึ่งไขคดีออกแล้ว
ปิงปอง เป็นไงอะเพื่อนเบากริบเลย
ทุกคนมาดู A Haunting in Venice กันได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เอส เอฟ แล้วครับ
อยากให้ทุกคนมาดูกันนะครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่คาดเดาได้ยากแล้วก็เนื้อหาเขาดีมากๆจริง ๆ ครับ
ทุกคนสามารถซื้อตั๋วได้แล้ววันนี้ที่แอป SF Cinema ครับผม
กู๊ดบายโบ โก อายุมากกว่าเราหรือน้อยกว่าเรา
มากกว่าเยอะ
มากกว่าเยอะ คู่ชื่ออะไร
กันณัฐพันธ์ครับ
พี่ออฟจุมพลครับ
เป็นพิธีกรเป็นนักแสดง
เป็นนักร้องวงร็อกผมช่วยเลยเพิ่งได้วงใหม่ด้วยเพิ่งได้วงใหม่
นนท์นนท์
ไม่ใช่เป็นวงร็อก
อายุ
ถูกต้องครับ
อันนี้ค่ายเราไหม
ค่ายเราอายุใกล้ตัวเรามาก
สิบเก้า
ใกล้แบบใกล้มาก
เก้า
ถูกต้องครับ
ประทับใจมากค่ะ เอส เอฟ จัดกิจกรรมทุกครั้งที่เป็น fan screen ก็คือไม่ผิดหวัง อยากให้ลองมาร่วมกิจกรรมกับ เอส เอฟ ดู
สนุกค่ะ
นอกจากได้เจอกับน้องๆ เราได้ดูหนังที่อยากดูด้วย หนังก็สนุกมาก
ดีใจมาก เพราะว่ารอที่จะเจอน้องแล้วก็ดูหนังกับน้องพร้อมกันอยู่แล้ว
พอมารู้สึกเหมือนแบบได้เติมพลังได้เจอน้องแล้วก็เห็นน้องเล่นเกมกัน
กู๊ดบายโบ